ที่รัฐบาลประกาศ กับความเป็นจริงเนี่ยมัน ต่างกันเยอะครับ เขาลดให้เฉพาะสุราแช่ซึ่งสุราชุมชนถามว่าได้ประโยชน์ไหมก็ได้นะฮะแต่ส่วนน้อยเพราะว่าสุราชุมชนตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นสุรากลั่นฉะนั้นเบียร์ เป็นอะไรที่เฉพาะเลยไม่ได้อานิสงส์จากการลดภาษี เขาไม่ได้พูดถึงเบียร์เนี่ยเขาพูดถึงสุราแช่ โอกระแช่ไวน์โดยเฉพาะไวน์นำเข้าไวน์นำเข้านะครับที่จะได้ อานิสงส์ตรงนี้เต็มๆคุณจะสนับสนุนสุราชุมชนคุณเป็นลด ข้อกำหนดในการขาย คือพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามโฆษณาห้ามโฆษณาออนไลน์ ไปยกเว้นได้ไหมมันเป็นการทำหมันเลยนะครับเป็นการจำกัดการ <coughs> รับรู้ของผู้ที่จะดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากสุราชุมชนเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ารัฐบาลจะมีการเคาะมาตรการเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีสุราออกมานะคะมีการปรับอัตราในการเก็บตามมูลค่าแล้วก็ตามปริมาณแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยได้มีการระบุว่าอันเนี้ยเป็นการส่งเสริมสุราพื้นบ้านสุราชุมชนในมุมมองของคุณสมบูรณ์มองว่าเป็นเช่นนั้นไหมคะ
ก็ส่วนหนึ่งนะครับก็มีการส่งเสริม ในเรื่องสุราแช่นะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะว่าที่รัฐบาลประกาศ กับความเป็นจริงเนี่ยมัน ต่างกันเยอะครับเช่นว่าบอกว่าลดภาษีสุราชุมชน 0% ทุกคนก็โทรมาถามว่าโอ้ยจะลดยัง ดีใจหมายถึงว่า จะลดเยอะไหมอะไรไหมผมบอกโอ้ เขาลดให้เฉพาะสุราแช่เราพูดให้ชัดลงไปก็เป็นประเภท สาโทอุกระแช่ ไวน์ อะไรพวกนี้นะฮะที่ไม่ใช่สุรากรรม ไม่ใช่เหล้าขาวซึ่งสุราชุมชนถามว่าได้ประโยชน์ไหมก็ได้นะฮะแต่ส่วนน้อยเพราะว่าสุราชุมชนตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นสุรากลั่น
อืม อืม
ประมาณ 90% แล้วเป็นสุรากลั่นไปหมดแล้วนะสุราแช่มีนิดเดียว
อืม
ถามว่าได้ไหมได้
แต่เป็นส่วนน้อย
จะได้นิดเดียวได้เป็นส่วนหนึ่ง
ขอความรู้เพิ่มเติมค่ะจากคุณสมบูรณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุราแช่คืออะไรสุรากลั่นคืออะไรรวมไปถึงหลายๆคนจะได้ยินคำว่าคราฟต์เบียร์คราฟต์เบียร์เนี่ยจัดอยู่ในหมวดไหนยังไงอะคะ
ครับ สุราแช่ก็คือสุราที่ไม่ได้กลั่น <laughs> ง่ายๆนะก็คือพวก สาโทกระแช่อุ อะไรทั้งหลายที่มันไม่ได้ไวน์ก็คือสุราแช่นะไม่ได้กลั่น ส่วนสุรากลั่นก็ชัดเจนนะฮะสุราที่เอาสุราแช่ไปกลั่น ก็คือพวกเหล้าทั้งหลายเหล้าขาวเหล้าสีอะไรเงี้ยเราพูดรวมๆนะเหล้าขาวเหล้าสีเหล้าขาวก็ยังมี
อืม
กินลำวอดก้าอะไรต่างๆเหล้าสีก็เป็นบรันดีเป็นวิสกี้อะไรต่างๆพวกนี้คือเหล้ากลั่น ส่วนเบียร์เนี่ยเขาจำแนกออกไปต่างหากที่จริงเบียร์นี่ก็ไม่ได้กลั่นนะ จริงๆแล้วมันอยู่ในหมวดสุราแช่นั่นแหละ แต่เขาเรียกสุราแช่ประเภทเบียร์ ฉะนั้นเบียร์ เป็นอะไรที่เฉพาะเลยไม่ได้อานิสงส์จากการลดภาษี
ครับเบียร์ไม่ได้อานิสงส์จากการปรับอัตราภาษีใหม่ครั้งนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาไม่ได้พูดถึงเบียร์เนี่ยเขาพูดถึงสุราแช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าสุราพื้นบ้านก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดถ้าหากว่าวันนี้สามารถสะท้อนไปถึงรัฐบาลได้เนี่ยก็อยากจะให้มีการปรับอัตราภาษีมาที่สุรากลั่นด้วย
ถูกต้องครับถ้าทำได้นะแต่คิดว่า วิธีทำ ทางสรรพสามิตคงคิดแล้วแหละว่าการลดภาษีสุรากลั่นเนี่ย มันค่อนข้างจะซับซ้อนฮะมันจะไปขัดกับพวก กฎระเบียบของการค้าโลกเพราะว่าสุรา กลั่นเนี่ยมันมีทั่วโลกเลยแล้วก็เป็นการสินค้าที่สามารถส่งไปขายต่างประเทศได้อะไรทำนองนี้นะฮะคือสุราแช่ก็ส่งได้แหละแต่ว่าถ้าเกิดเราจะลดภาษี สุรากลั่นเนี่ยสมมติลดภาษีเหล้าขาวเอาพูดง่ายๆลดภาษีเหล้าขาวโรงใหญ่ก็ได้ด้วยโรงใหญ่เข้าใจนะฮะโรงใหญ่ก็เป็นของ คุณเจริญอย่างเงี้ยเขาก็ที่ทำเหล้าตาลงข้าวอะไรพวกนี้เขาก็จะได้ด้วยท่านจะบอกว่าเฮ้ยลดให้เฉพาะ เหล้าขาวของผู้ผลิตรายย่อยของชุมชนได้ไหม มันก็จะไปขัดกับข้อกำหนดที่เมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็นเหล้าชนิดเดียวกันนะมันเหล้าขาวเหมือนกันถูกไหมฮะ อยู่ๆคุณจะไปลดให้ ผู้ผลิตรายย่อยเนี่ย กับอีกอันนึงเนี่ยมันน่าจะยากน่าจะทำได้ยากอันนี้พอจะเห็นใจอยู่ว่าทำยากนะฮะ <coughs> แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีวิธีทำ ก็จะมีวิธีทำ
เอ๊ะมันสามารถแยกสุราพื้นบ้านหรือว่าสุราชุมชนด้วยกำลังการผลิตที่กำหนดเครื่องยนต์ในเรื่องของแรงม้ากับจำนวนคนงานได้ไม่ใช่เหรอคะ
ก็ได้ครับอันนี้ก็มีคนพูดถึงกันเยอะเหมือนคุณเท่าพิภพพูดก็ทำนองเนี้ยว่าเอ้ย เราก็ไปลดภาษีเหล้าขาวให้กับผู้ผลิต จำนวนน้อยๆนะฮะสุราชุมชนที่ทำกันไม่เกิน5แรงม้า อะไรพวกเนี้ยหรือไม่เกิน50แรงม้าเนี่ยถือว่าเป็นสุราชุมชนเนี่ย น่าจะได้แต่ผมเคยได้ยินมานะครับจากสรรพสามิตเนี่ยบอกว่าเมื่อกี้ย้อนไปว่ามันคือเหล้าตัวเดียวกัน มันคือสุราขาวเหมือนกัน กับโรงไม่ว่าจะโรงใหญ่โรงเล็กไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือเป็นโรงใหญ่ มันคือสินค้าตัวเดียวกัน การที่คุณจะไปบอกว่าลดภาษีให้อันนี้แล้วไม่ลดให้อีกอันนึง มันน่าจะไปขัดกับข้อกำหนดขององค์การการค้าโลกเลยแต่ไม่ใช่ไม่มีวิธีอาจจะมีวิธีเช่นว่าคุณไป แทนที่คุณจะมาพูดเรื่องภาษี นะแทนที่คุณจะมาจัดการเรื่องภาษีคุณมีวิธีที่จะ ไปลดต้นทุนได้ไหมไปลดต้นทุนให้กับผู้ผลิตสุราชุมชนได้ไหม เพราะว่าวัตถุดิบที่สุราชุมชนใช้เนี่ยนะฮะ มันสูงกว่าที่โรงใหญ่ใช้เขาผลิตเยอะเราผลิตน้อยเพราะฉะนั้นคุณหาวิธีมาสนับสนุนเรื่องวัตถุดิบได้ไหมนะฮะอย่าไปพูดเรื่องภาษีพูดเรื่อง สนับสนุนการผลิตด้วยการ อาจจะไปลดต้นทุนค่า ค่าเชื้อเพลิงสมมตินะค่าเชื้อเพลิง ค่าข้าวเหนียวที่เอามาทำเหล้า หรือว่าวัตถุดิบอย่างอื่นวัตถุดิบทางการเกษตรอื่นๆที่เอามาทำเหล้าขาวอะไรพวกนี้ฮะ ไปสนับสนุนตรงนั้นมีกองทุนมา support อะไรอย่างเงี้ย จะดีกว่าจะง่ายกว่า หรือ ถ้าจะง่ายที่สุดก็คือว่า คุณจะสนับสนุนสุราชุมชนคุณไปลดข้อกำหนดในการขาย คือพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551คุณไปลดตรงนั้นว่า ไอ้ที่คุณบอกว่าห้ามโฆษณาเนี่ย ห้ามโฆษณาออนไลน์ อะไรต่างๆเนี่ย ไปยกเว้นได้ไหม ไปแก้ให้มันง่ายขึ้นหรือว่ายกเลิกไปบางมาตราบางหมวดเงี้ยได้ไหมอย่างเงี้ยง่ายกว่าไปคุยเรื่องภาษีเนี่ยปวดหัวมากว่าอย่างกรณี ห้ามโฆษณาออนไลน์เนี่ยมันเป็นการ ทำหมันเลยนะครับเป็นการจำกัดการ <coughs> รับรู้ของผู้ที่จะดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากสุราชุมชนเนี่ย เพราะว่าเราไม่สามารถโฆษณาได้เลย ไม่ว่าจะช่องทางไหนถูกไหมคุณจะโฆษณาทางทีวีก็ไม่ได้วิทยุก็ไม่ได้เรามีช่องอยู่เล็กๆคือออนไลน์ทางอะไรพวกนี้เขาก็เขียนกฎหมายออกมาห้ามโฆษณาออนไลน์ ทำให้เราผลิตได้แต่เราขายไม่ได้ อันนี้อยากให้แก้มากกว่าครับ
ฟังแบบนี้ดูเหมือนว่าปัจจัยหลักที่เป็นกำแพงกั้นให้การแข่งขันเรื่องของสุราชุมชนสุราพื้นบ้านเนี่ยไม่สามารถแข่งขันได้เท่าที่ควรเนี่ยติดเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์กันมากกว่าฉลากด้วยไหมคะ
ถูกต้องโหคุณความรู้เยอะนะเนี่ยเรื่องฉลากด้วยห้ามคือเวลาเขาบอกห้ามโฆษณาเนี่ยมันคลุมไปหมดเลย ทั้งเรื่องสลากบนขวดด้วยห้ามเขียนบอกว่าอุ้ยเหล้าคุณดียังไงยังไงทำมาจากอะไรวัตถุดิบอะไรมี ประวัติความเป็นมายังไงโอ้คุณตาเคยทำเหล้าดีได้ดีเลยมีสูตรอะไรเงี้ยเขียนไม่ได้เป็นการอวดอ้างสรรพคุณ ใช่ไหมฮะ บนสลากก็ไม่ได้โฆษณาช่องไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นเราต่อสู้กันมาเนี่ย20 ปีเนี่ยตั้งแต่สุราชุมชนยังทำไม่ดีตอนนั้นเนี่ยเรายอมรับว่าคุณภาพไม่ดีแต่ตอนนี้มัน คนละเรื่องนะฮะตอนนั้นเหล้าขาวนี่กินแทบไม่ได้เลยนะใหม่ๆสมัยใหม่แต่ตอนนี้ดีมากถ้าคุณมีโอกาสได้ชิมเหล้าที่ชื่อเสียงดังๆนะ คงออกอากาศไม่ได้เนาะ เดี๋ยวโดน <laughs> ใช่ไหม นั่นเนี่ย ที่คุณพิธามาถืออะไรพวกนี้โอ้ยเหล้าสุดยอดแต่คนทั่วไปไม่ทราบ ว่าเราโฆษณาไม่ได้กินกินแล้วบอกโอ้โห เฮ้ยนี่มันเหล้านอกชัดๆอะไรเงี้ยกินมาเลยกินไอ้นั่นไอ้นี่มาเลย เราบรรยายอย่างนั้นเนี่ยเราโดนทั้งๆที่เขาทำได้ดี แต่เขาไม่มีช่องทางที่จะโฆษณา จะบอกชาวบ้านให้รู้ชาวบ้านยังรู้อยู่อย่างเดียวว่าเหล้าขาวก็คือเหล้าเหม็นๆเหล้าเหม็นๆนี่ตาลงข้าวเขาบอกเหล้าขาวก็ยี้แล้ว คุณก็ไม่กินส่วนเรื่องภาษีก็ ทำได้ก็เท่าที่ทำ อย่างกรณีเนี่ยการลดภาษีสุราแช่เนี่ยที่ได้กันเต็มๆคือ โทโอกระแช่ไวน์โดยเฉพาะไวน์นำเข้าที่จะได้ อานิสงส์ตรงนี้เต็มๆราคาเขาเนี่ย พอภาษีขาหนึ่งหายไปเนี่ยบางทีเขาลดลงมาได้เป็นร้อยนะ คุณก็ต้องคอยดูว่าเขาจะลดราคาให้ไหมมันไม่ได้อธิบายยากเลยแต่ว่าเราจะอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจยาก ภาษีเก็บซับซ้อนมากจากปริมาณเก็บจากราคาขายครั้งสุดท้ายเอามารวมกันอะไรเงี้ย แล้วมันหายไปอันหนึ่ง มันราคาเริ่มตกลงมา
สมมุติว่าหากมีการปรับเกณฑ์ค่ะอย่างที่คุณสมบูรณ์บอกมาว่าปัจจุบันนี้ชาวบ้านทำสุรากลั่นกันก็เยอะ
ครับ
สมมุติรัฐบาลได้ยินแล้วบอกอ้าวงั้นเดี๋ยวลดภาษีสุรากลั่นแต่อาจจะมีรายใหญ่ได้ประโยชน์ไปด้วย
ครับ
หากเป็นเช่นนั้นเนี่ยกลุ่มสุราพื้นบ้าน รับได้ไหมคะต้องการไหมหรือว่าไม่ต้องเลย
ผมว่ามันก็ช่วยได้นะช่วยเรื่องต้นทุนการผลิตได้การแข่งขันเนี่ยมันก็เท่าเดิมคือคนที่จะทำเหล้าไปแข่งกับสุราโรงใหญ่เดี๋ยวนี้ มันน้อยลงเพราะว่ารู้ว่าแข่งไม่ได้อยู่แล้วแล้วตอนนี้ยังมีคนเล่นใหม่เข้ามาอีกคนหนึ่ง กลุ่มคาราบาวเข้ามา ยิ่ง หนักหนาสาหัสเพราะฉะนั้นเนี่ย สุราชุมชนก็เลยพยายามหาช่องทางที่ จะจำหน่ายสินค้าในราคาที่ สินค้าพรีเมียมนะสินค้าที่ทำได้ดีในอีกระดับหนึ่งขึ้นไปก็คือไม่พยายามมาเล่นกับ โรงใหญ่อยู่แล้วเพราะสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้ทีนี้เราลดภาษีสุราขาวลงมาทั้งหมดก็โอเคฮะ เราต้นทุนเราก็ลดสมมติเราขายอยู่ขวดละ300สมมตินะฮะต้นทุนลดลงมาสัก50 บาทก็โอเคละ happy เราก็ อยู่ได้ครับหรือว่าถ้าจะแบบว่ามีกลไกพิเศษลดให้เฉพาะชุมชนนะลดสุราขาวให้ชุมชนโรงใหญ่ไม่ได้อย่างเงี้ยก็ยิ่งยอดเยี่ยม
ทุกวันนี้ถูกควบคุมทั้งเรื่องของการโฆษณาถูกควบคุมทั้งเรื่องของฉลากบอกส่วนประกอบของ
ครับ
ที่มาสุราเนี่ยนะคะติดข้างขวดก็ไม่ได้นะ
ครับ ครับ
แล้วชาวบ้านเองชุมชนเองเนี่ย มีช่องทางไหนในการประชาสัมพันธ์สุราพื้นถิ่นพื้นบ้านกันคะเนี่ย
ผมเห็นบางทีเขาก็เสี่ยงภัยนะเขาก็ไปลง TikTok เขาก็ไปจ้าง <laughs> คน อะไรอะรีวิวอะไรพวกเนี้ยผมว่าพวกนั้นโดนหมดคนที่เขามีช่องทางก็อาจจะออกงานโอท็อป น้อยฮะน้อยรายโอท็อปเขาจังหวัดหนึ่งได้แค่รายสองรายพอมี ตามงาน ที่เขามีไปเปิดบูธกัน เนี่ยตอนนี้ก็จะมีมากขึ้นอาจจะมีทุกเดือนไปเปิดบูธที่นั่นที่นี่ แต่ก็เสียเงินเยอะ เสียเงินเยอะพอสมควรอันนี้คือช่องทางที่ เขาจะเปิดตัวได้ เมื่อเดือนธันวาเราก็ไปจัดงานเหมือนกันสมาคมไปจัดงานก็มีสมาชิกออกมาร่วมออกบูธประมาณเกือบ100บูธนะฮะอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งแต่เขาเสียเงินแล้วเขาก็ต้องเดินทางมาถูกไหมสมมติว่าอยู่จังหวัดแพร่จังหวัดน่านโอ้โหมาออกบูธ3วันเขาต้องมาอยู่3วันค่ารถค่าที่พัก ขายได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะ มาเปิดบูธเพื่อ present เพื่อโฆษณามันลำบากมันบางทีมาก็ขาดทุนอ่ะขาดทุนทุกงาน ไปเปิดบูธที่ เควิลเลจเดือนหนึ่งเดือนเนี้ยมาวันที่18 19อะไรเนี่ยก็บ่นกันแต่ก็พยายามมานะบ่นกันว่ามันไม่ไปได้อะไรพยายาม จะเห็นว่ามันเป็นความยากลำบากของเนาะของคนทำเหล้าเขากะให้ตายอะไรเงี้ย